ถ้าตอนนี้สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรายุ่งเหยิง อย่าไปตามแก้ที่สิ่งแวดล้อม เธอต้องดีก่อนสิ เธอต้องทำแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นสิทำนะเพื่อฉัน อย่าไปแก้แบบนั้น เข้าสู่โลกภายใน เพราะสิ่งนี้ฉายออกมาเป็นภาพแล้ว ฉายจากไหน โรงภาพยนตร์ชีวิตอยู่ภายใน ฉายออกมาเป็นภาพแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตามไปแก้ที่ปลายเหตุได้ไหม ได้ แต่แป๊บเดียวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้วิเคราะห์ตามครูด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเราตามแก้จากโลกภายนอก เป็นจริงอย่างครูพูดไหม แป๊บๆท่านนั้นก็เหมือนเดิมอีกแล้ว เปลี่ยนได้แป๊บๆ อ้าวเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะภายในเราไม่เคยเปลี่ยน ภาพภายนอกฉายออกมาเป็นภาพเดิมๆซ้ำๆเปลี่ยนได้ก็แป๊บๆแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะฟิล์มเดิมที่อยู่ภายในเนี่ยเล่นแต่เรื่องเดิมๆ ภาพก็เลยฉายมาเป็นเรื่องเดิมๆ ภาพภายนอกจะเปลี่ยนได้ไหม ถ้าในโลกมายาเนี่ยเปลี่ยนได้แป๊บเดียว และสุดท้ายจะกลับมาเป็นภาพเดิมตามฟิล์มที่อยู่ในใจของเราในระบบจิตของเรา เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ชีวิตยังไม่ค่อยลงตัวมากนัก ไปเปลี่ยนภาพยนตร์ใหม่ ไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ ไปสร้างเรื่องราวใหม่ ไปยกระดับพลังงานในตัวเองใหม่ แล้วเดี๋ยวภาพเบื้องหน้าจะเปลี่ยนไปจะไม่เหมือนเดิม ในท่านที่จิตยกระดับ ถ้าผู้คนที่ใช่ เขาจะยังอยู่ แต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นมิตรกับเรามากขึ้น เข้าทางเรามากขึ้น ในบางท่านบางกลุ่มคนที่ไม่ใช่จริงๆ ในเรื่องของพลังงาน ท่านเหล่านั้นจะจางหายไปจากชีวิตของเรา ต่อให้เป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิท ถ้าระดับพลังงานไม่ใช่จริงๆอ่ะเขาจะจางหายไปโดยอัตโนมัติ ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น อยู่ดีๆก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ เพราะพลังงานของเราเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เลยเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม ก็เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าเลิกคบโกรธแค้นไม่ใช่ แต่อยู่ดีๆก็ไม่ค่อยได้เจอกันซะอย่างนั้น อยู่ดีๆก็ไม่ว่างที่จะทักกันไป ก็เท่านั้นจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะพลังงานในตัวของเราเปลี่ยน พุ่งความสนใจมาที่ตัวของเราเอง หลายท่านที่มัวแต่พุ่งความสนใจไปที่คนอื่นครูเข้าใจ แต่ลองให้โอกาสตัวเอง สิ่งแวดล้อมจะดีขึ้น ผู้คนรอบข้างจะดีขึ้น ถ้าตัวเราเปลี่ยนไป มาที่เรื่องราวดีๆที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ตั้งเอาไว้กี่เรื่องก็ได้ การพุ่งความสนใจมาที่ตัวเราเอง มีวิธีการฝึกอยู่เราสามารถพุ่งความสนใจมาที่ตัวเราเองได้แบบง่ายดายสบายๆนั่นก็คือใช้ชีวิตในความคิดที่ผ่านมานะคะ เราใช้ชีวิตในความคิดกันมาแล้วมากมาย โดยส่วนมากเราใช้ชีวิตในความคิดของผู้อื่น เธอไม่ชอบฉันแน่เลยอ่ะ เธอโกรธฉันแน่เลยน่ะ ไปคิดแทนเขาอีก เห็นไหมคะ เรากำลังใช้ชีวิตแทนผู้อื่นอยู่ เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป วิธีการฝึกเพื่อรักษาระดับพลังงานในตัวของเรา ให้ไปใช้ชีวิตในความคิดเป้าหมายที่เราปรารถนาให้พลังงานในตัวเราพุ่งเข้าหาตัวเราเนี่ย เป้าหมายใดบ้าง มีกี่เป้าหมาย จงใช้ชีวิตในความคิดในเป้าหมายนั้นๆ เพราะต้นตอของพลังงานคือความคิด การที่เราใช้ชีวิตในเป้าหมายของเราด้วยความคิด เรากำลังส่งแรงปรารถนาและส่ง พลังงานกลับมาหาเป้าหมายนี้แบบแรงกล้ากฎแรงดึงดูดจะทำงานได้ดีเร็วและแรงในความคิดแบบนี้แหละความคิดที่แรงกล้าความคิดที่เป็นความคิดที่ไม่ใช่ความคิดในระดับธรรมดานะคะแต่เป็นความคิดในระดับของแรงปรารถนานี่แหละเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกใช้ชีวิตตามเป้าหมายใช้ไปก่อนเลยในความคิดเนี่ยจะทำให้เรามีแรงปรารถนาที่แรงกล้าจะทำให้เรามีความคิดที่แรงกล้าในเป้าหมายนั้นๆพลังงานทั้งหมดจะพุ่งพุ่งพุ่งกลับมาหาตัวเราทั้งหมดพุ่งกลับมาหาเป้าหมายนั้นๆๆในตัวของเรานั่นแหละเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยให้ฝึกใช้ชีวิตในความคิดเพราะที่ผ่านมาไม่ใช่เราไม่ใช้ชีวิตในความคิดเราใช้กันมาแล้วมากมายแต่ใช้ในเรื่องที่เป็นลบแล้วเรื่องนั้นก็เกิดขึ้นจริงในบางท่านใช้ชีวิตแทนคนอื่นคิดแทนอยู่นั่นแหละต้องเป็นแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้แน่ๆเลยสุดท้ายเรื่องนั้นก็เกิดขึ้นกับตัวเองอ๋อเป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วยเนี่ยเกิดขึ้นกับฉันเองแล้วจริงๆไม่เกิดจากตัวเรานี่แหละไปใช้ชีวิตในความคิดนั้นในเป้าหมายปลายทางผลลัพธ์สุดท้ายของความคิดเลยเกิดขึ้นจริงกับตัวเรา